อ่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียนเรื่องตรีโกณมิตินะคะ เมื่อวานครูก็เกริ่นไว้แล้วว่าตรีโกณมิตินักเรียนนะ มันจะประกอบด้วยอัตราส่วนตรีโกณมิติ แล้วก็ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ มาเริ่มเรื่องแรกกันก็คืออัตราส่วนตรีโกณมิตินะ ก็ได้กล่าวไปแล้วบ้างว่าหมายความว่ายังไงนะ อ่ะ มาจากที่ไหนนะคะ แล้วก็จะสัมพันธ์กับสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมคะ สามเหลี่ยมมุมฉากทีนี้เมื่อวานนะไอ้ตรงสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ค่ะ ที่ครูให้พึงระวังไว้ว่า ถ้าคนที่ท่องสูตร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอ่ะนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องรู้ว่ามันต้องสัมพันธ์ตัวแปรตามโจทย์ด้วยนะ ไม่ใช่นักเรียนจะเอา c กำลังสองไว้อีกด้านหนึ่งของสมการอย่างเดียวนะ นักเรียนอาจจะไปเจอโจทย์แบบนี้อ่ะ เมื่อวานครูไม่ได้ยกตัวอย่าง เอ้ยวันก่อนครูไม่ได้ยกตัวอย่างเนาะ เดี๋ยววันนี้ครูยกตัวอย่างให้ อ่ะ นักเรียนอาจจะไปเจอสามเหลี่ยมอย่างนี้ อ๋อ สีแดงดีกว่า เอาสีแดงดีกว่าเนาะ เพราะว่ายังใช้ไม่ค่อยคล่องอ่ะเนาะ อาจจะ นั่นนิดนึง อ่ะ อ่า นักเรียนอาจจะไปเจอโจทย์อย่างนี้นักเรียน อืม แล้ว แล้วมุมฉากเนาะ แล้ว C อย่างนี้ A อยู่ตรงนี้ อ่ะ B อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนให้ถูกนะคะ นักเรียนต้องเปลี่ยนให้ถูกนะ ความสัมพันธ์ของพีทาโกรัส ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้จะได้ว่าไงคะ จะได้ว่า A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C ยกกำลังสอง แล้วถึงจะค่อยแก้สมการหาความยาวด้านนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอา C ไว้อีกข้างนึงอย่างเดียว หรือมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นตัวแปร C เป็นตัวแปรอื่นก็จับคู่กันหาความสัมพันธ์ให้ถูกดูรูปให้เป็นด้วยเนาะ แล้วก็เมื่อวานให้ทำแบบฝึกหัดไว้ เมื่อวานทำแบบฝึกหัดไว้นะคะ วันนี้ก็ จะมาเฉลยเนาะ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ อันนี้ได้เนาะ นักเรียนตรวจเองเลยนะ เป็น เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นเนาะ ได้เท่านะคะ หนึ่งจุดสาม ก็เช่นเดียวกันนะ ยาวที่สุดก็ด้านยาวสิบ แล้วก็ตอบว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่า คิดว่าทุกคนก็คงจะทำถูก นะคะ อ่า ต่อไปเมื่อวานเฉลย สองจุดหนึ่ง ไปแล้วก็จะเหลือ สองจุดสอง กับ สองจุดสาม สองจุดสอง นะคะ สองจุดสอง ก็จะได้ y y นะคะ เท่ากับ square root สอง เนาะ แล้วก็ สองจุดสาม ก็จะได้ z เท่ากับ สี่จุดห้า สี่จุดห้า นะคะ ก็เฉลยไปได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาวันนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องนี้เลย อัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ อัตราส่วนตรีโกณมิติ เราก็ยังคงจะใช้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนนะ วันนี้ออกมาอัดคลิปข้างนอกโอ้ร้อนมากเลย เราจะใช้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมก็ยังก็มีความยาวด้านสามด้านถูกไหมคะ ก็ยังคงมีความยาวด้านสามด้าน แต่วันนี้คำว่าอัตราส่วนน่ะก็จะเขียนในรูปเศษส่วนคือตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ เราจะนำความสัมพันธ์ของตัวเศษตัวส่วนนี่แหละนะคะ มาดำเนินการกันอ่ะทีนี้มารู้จักก่อนว่าคำที่เราจะต้องรู้จักนะคะ ก็คืออันแรกอ่ะนักเรียนดูตรงนี้นะ เราจะยังคงใช้สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีตรงนี้เป็นมุมฉากก็เห็นสัญลักษณ์อยู่ ทีนี้เวลาโจทย์จะถามเนี่ยจะจะมีมุมที่เขาระบุนะคะ ว่าอัตราส่วนของมุมไหนมุมไหนอย่างเงี้ย ในรูปนี้นะคะก็จะเป็นของมุม A นี่เขาทำเครื่องหมายตรงนี้ไว้ของมุม A นะคะ ถ้านักเรียนมีปากกาสองสีก็จะดีเลย เราก็สามารถหามุม A แล้วก็ของมุม B ได้นะคะอ่ะมันจะมีสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีด้านสามด้าน ด้านที่ยาวที่สุดรู้จักจากเมื่อวานแล้วคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนะคะ เราด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเราจะเรียกคำสั้นๆว่าฉากอ่าในรูปนี้ก็จะเป็นด้าน C เนาะในรูปนี้ก็จะเป็นด้าน C อ่ะทีนี้มุมที่ระบุรูปนี้ก็คือมุมที่ระบุอ้างอิงรูปนี้ก็คือมุม A ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A ก็คือด้านนี้ถูกไหมอยู่ตรงข้ามมุม A เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้ามกันอ่าเรียกว่าด้านข้าม เรียกว่าด้านข้ามเนี่ยเรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A เรียกคำสั้นๆว่าด้านข้าม มีความยาว A ก็ตามรูปนะคะ มีความยาว A ก็ตามรูปนะคะ ขยับหน่อยไม่เห็นข้างล่างอ่ะทีนี้อีกเอ่อสามเหลี่ยมมันมีสามด้านนะเรารู้จักด้านฉากกับด้านข้ามแล้ว ด้านที่เหลือนะด้านที่เหลือด้าน B ตรงนี้ค่ะ ก็เรียกว่าด้านชิดเขาเรียกว่าด้านประชิดมุม A มีความยาว B อ่ะเราจะนำทั้งสามด้านนี่แหละมาเขียนในรูปของเศษส่วนเป็นอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ รู้จักข้างล่างเนาะตัวแรก ตัวแรกเลยคือ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง สีน้ำเงิน ตัวแรกเลยคือ S I N นี้อ่านว่า sin นะนักเรียนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วชื่อเต็มมันคือมีตัว e ด้วยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้อ่านว่า sin นะ อ่านว่า sin นะคะ sin ของมุม A sin ของมุม A เท่ากับความยาวตรงข้ามมุม A มีคำว่าข้ามนะคะ หารด้วยความยาวตรงข้ามมุมฉากเนาะ ฉากก็คือด้าน A ส่วนด้าน C รูปก็หายไป อ่ะมันจะเป็นตรงนี้เนาะ ด้าน A ส่วนด้าน C ตรงนี้ดู cursor นะคะ ด้าน A ส่วนด้าน C อ่ะ อ่ะ คำจำ คำจำนะนักเรียนนะ คำจำ คำจำเราจะท่องว่า ข้าม ฉาก ข้ามฉาก ข้างบนข้ามนะ ข้างล่างฉาก ตัวเศษอะข้าม ตัวส่วนอะฉาก ข้ามฉาก ไซน์ข้ามฉาก ไซน์ข้ามฉาก นะคะ ไซน์ข้ามฉาก ทีนี้อัตราส่วนตัวที่สองที่เราจะต้องรู้จักในวันนี้คือ cos ค่ะ คือ cos ปากกาไม่มารอแป๊บหนึ่ง คือ cos นะคะ อ่า cos หรือมีชื่อเต็มว่า cosine เรียกสั้นๆว่า cos นะ ตัวแรก sin ตัวที่สอง cos cos เนี่ยเราจะท่องว่าชิดก็คือด้านประชิดนะ ชิดหารด้วยฉาก ชิดหารด้วยฉาก จะดูจากรูปก็จะเป็น B ส่วน C นะ เพื่อไม่เสียเวลาคุณไม่เลื่อนรูปแล้วนะคะ นักเรียนก็ดูรูปที่นักเรียนจดเมื่อกี้นะคะ คำจำก็จะเป็นชิด ชิดหารด้วย ฉาก อ่ะ ชิดฉาก นะคะ ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉากนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะจะต้องรู้จักในคลิปนี้นะ ตัวสุดท้ายที่เราต้องรู้จักในคลิปนี้ก็คือ แทน ก็คือแทน ก็คือแทนเนาะ ไม่ได้อ่านว่าตาลนะ นักเรียนอย่าไปอ่านตาลนะ บางคนไปไปพูดกับนักเรียนโรงเรียนอื่น sin cos ตาลนะครูอายเลยนะ sin cos tan นะนักเรียนนะ sin cos tan tan ท่องว่าอะไร tan ท่องว่า ข้าม ชิด ข้ามชิดนะคะ ก็คือด้าน A ส่วนด้าน B tan A ก็คือด้านข้าม ด้านข้าม หารด้วยด้านชิด ด้านข้ามหารด้วยด้านชิด เนาะด้านข้ามหารด้วยด้านชิดเนาะ อ่า อ่าจะลดไป อ่า อ่านักเรียนนะอ่ะ ก็จะมี sin sin นะคะเอาให้ดูภาพรวม sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิด อ่ะอันนักเรียนอาจจะเคยได้ยินเขาท่องกันมาแล้วข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเนาะ ก็ท่องให้จำไม่ได้เลย sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะคะ อืม ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเนาะ อ่า ถ้าดูคลิปนี้อาจจะหยุด stop ไว้ก่อนแล้วก็ไปแวะท่องก่อนนะทีนี้ หน้าสี่เนาะหน้าสี่เราก็จะมาลอง อ่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเมื่อกี้แหละนะเราก็จะมาลองดูว่าเราตอบถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนอย่างตัวอย่างที่หนึ่งเนาะตัวอย่างที่หนึ่งมันก็จะมี คำถามก็จะมี sin A cos A แล้วก็ tan A นะคะ คำถามก็จะมี sin A เนาะ cos A แล้วก็ tan A นะคะ tan A อ่ะ อ่ะครูจะ ใช้มุม A เป็นสีเหลืองไม่รู้ตัวอันจริงๆมองเห็นไหมเนาะก็พยายามที่อ่ะ มุม A อยู่ไหน มองไม่มา มองอยู่ไหนแล้ว อ่ะมุม A A อยู่นี่เนาะมองไม่เห็นเปลี่ยนสีดีกว่านักเรียนนะ อ่ะสีแดงเหมือนเดิมแหละดีแล้วอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะสีเหลืองครูมองไม่เห็นอ่ะมุม A อยู่นี่ อ่ามุม A อยู่นี่เราจะตอบของมุม A ก่อน นะคะ คำด้านที่เราจะต้องหาคือด้านฉากด้านข้ามแล้วก็ด้านชิดนะคะที่หาง่ายที่สุดคือด้านฉาก ด้านฉากคืออยู่ตรงข้ามมุมฉากนักเรียนหรือด้านที่ยาวที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นในสามเหลี่ยมรูปแรกนี่ด้านฉากอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ ด้านฉากอยู่ตรงนี้ ก็คือยาวห้า เห็นไหมคะยาวห้าทีนี้ต่อไปนักเรียนด้าน อันดับต่อไปที่จะต้องหาคือด้านข้าม ด้านข้ามก็คืออยู่ตรงข้ามมุมที่เราอ้างอิงไว้หรืออันนี้ก็คือที่โจทย์ถามก็คือมุม A อ่ะก็คือด้านข้ามก็ยาวสี่ วันนี้ปากกาไม่ค่อยแอคทีฟเลยเนาะ อ่ะได้ฉากได้ข้ามแล้วสุดท้ายก็คือด้านชิดเนาะก็เหลืออยู่ด้านเดียวอ่ะนักเรียนเนาะ เหลืออยู่ด้านเดียวก็จะเป็นด้านชิด อ่ะทีนี้ เราดูเฉพาะของมุม A เราดูเฉพาะหมึกสีแดงนะคะไซน์คือข้ามฉากถูกไหมไซน์คือข้ามฉากคอสชิดฉากแทนข้ามชิดไซน์ข้ามฉากข้ามยาวเท่าไหร่ สี่ ฉากยาวเท่าไหร่ห้า อืม ก็ตอบสี่ ส่วน ห้า ตอบสี่ส่วนห้า นะคะ cos cos ท่องว่าไงคะ ชิดฉากเนาะ cos ท่องว่าชิดฉากด้านชิดยาวเท่าไหร่สามด้านฉากยาวห้า cos ก็ตอบ สาม ส่วน ห้า อ่า ส่วนแทน แทนท่องว่า ข้ามชิดถูกไหมข้ามฉากไซน์คอสชิดฉากแทนข้ามชิดข้ามชิดก็นักเรียนก็มาดูที่รูปข้ามยาวสี่ชิดยาวสามแทนก็จะเป็นสี่ ส่วน สาม แทนก็จะเป็นสี่ส่วนสามนะคะอ่ะทีนี้พอมามุม B ก็คิดทำนองเดียวกันแต่นักเรียนต้องเปลี่ยนด้านเนาะพอมามุม B ครูจะเอาสีอะไรดีที่ไม่ให้มันชนเนี่ย เอาสีเขียวเนาะไม่รู้มองเห็นไหม อ่ะเห็นอยู่เห็นอยู่มุม B อยู่นี่ อ่ะมุม B ครูใช้ปากกาสีเขียวนะคะมุม B มุมอ้างอิงของ B อยู่นี่นักเรียนเราก็จะหาสามด้านของมุม B เหมือนเดิมแต่มุม B อยู่นี่นะตรงคนละอันกับมุม A นะ ด้านฉากมันจะอยู่ที่เดียวกันเพราะฉากต้องยาวที่สุดเสมอฉากของมุม B ก็ยังอยู่ตรงนี้ อ่ะ นะ ฉากเนี่ยอยู่อันเดียวกัน นะคะแต่ด้านข้ามนักเรียนเนื่องจากมุม B ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่มุม A แล้ว ด้านข้ามก็คือด้านตรงข้ามมุม B มันจะอยู่ ตรงนี้นะคะด้านมันด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม B คืออยู่ตรงนี้ อ่ะ นะคะ ส่วนด้านสุดท้ายของมุม B ด้านชิดก็อยู่ ด้านนี้เพราะเหลืออยู่ด้านเดียว ถูกไหมนักเรียนจะเห็นว่า A กับ B อ่ะข้ามกับชิดมันจะสลับที่กันอยู่นะอีกทีนะคะพอเรามุม B เราก็มาทำสีไว้ที่มุม B นะถ้านักเรียนมีปากกาสีนักเรียนจะไม่หลงนะคะเริ่มที่ด้านฉาก ด้านฉากยาวที่สุดอยู่ตรงข้ามมุมฉากนะคะอันต่อไปคือด้านข้ามเราต้องการค่าของมุม B เราด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม B ก็จะเรียกว่าด้านข้ามนะคะด้านที่เหลือก็จะเป็นด้านชิดอ่ะมาตอบคำถามได้แล้ว sin B sin คือข้ามฉากทีนี้เราจะไม่ดูสีแดงแล้วเราจะดูสีเขียว sin คือข้ามฉากอ่ะสีเขียวข้ามอยู่นี่ ฉากอยู่นี่ ตอบเท่าไหร่คะ สามส่วน ห้า ถูกไหม อ่ะ sin B cos คือชิดฉากตอนนี้ลมพัดนะไม่บูสกินข้างหลังน่าจะขยับ cos คือชิดฉาก ชิดก็คือสี่ฉากก็คือ ห้า cos ชิดฉากก็จะเป็น สี่ส่วน ห้า นะคะแทนคือข้ามชิดนะแทนคือข้ามชิดก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ข้ามได้สามชิดก็จะได้ สี่อ่ะแทนคือข้ามชิดก็จะเป็นสามส่วน สี่อ่ะสามส่วนสี่เนาะ อ่ะนักเรียน นักเรียนต้องไปท่องข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะ sin cos tan อ่ะสำหรับตัวอย่างที่สองแล้วก็ มีแบบฝึกข้างล่างด้วยแบบฝึกข้างล่างนักเรียนก็ลองหาดูนะนะ เรียนลองหาดูว่าได้ ลองตอบดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูก็จะมาเฉลยนะคะครูก็จะมาเฉลย นะอ่ะ ก็ คิดว่าวันนี้เท่านี้ก่อนเนาะ นักเรียนนะก็อยากเจอนักเรียนตัวจริงๆนะก็ครูก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ค่อย คือสอนตรงนี้มันก็ action ลำบากเนาะแต่ก็จะพยายามให้ได้ดีสุดอะนะวันนี้ก็จะมีแบบ มีมีแบบตัดฉากหลังนะคะแล้วก็มีมีโลเอ้ยถ้าโลโก้ทาง <laughs> มันกับโลโก้อยู่มุมนู่นนะใส่โลโก้ไว้ นะคะ นักเรียนอยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพ นะคะ มีปัญหาอะไรก็ไลน์บอกนะ ไลน์บอกครูนะคะ อันไหนครูรู้หรือครูรู้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็จะบอก ถ้าไม่รู้ก็ต้องไปถามผู้รู้นะคะ หรือถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องแจ้งไปยังเบื้องบนนะ ก็จะพยายามนะ สู้ๆสู้ๆนักเรียนนะ วันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีมวบมวบนะ มวบมวบ